การเงินและโชคลาภนะครับของคนสามราศีนี้นะครับ ราศีแรกนะครับ Virgo ราศีที่สองนะครับ มกรนะครับ Capricorn ราศีที่สาม Aquarius ราศีกุมนะครับ นะเรามาดูกันนะครับในเรื่องของการเงินและโชคลาภนะครับ การเงินและโชคลาภนะครับ ดูเหมือนกับว่าการเงินของ คุณนะฮะในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับนะเออค่อนข้างที่จะลำบากมากนะครับ เหมือนกับว่าคิดและใช้จ่ายนะครับอย่างประหยัดนะครับ หรือว่าถ้า เป็นไปได้ก็คือเหมือนกับอาจจะใช้จ่ายเกินตัวไปแล้วในช่วงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะครับ คุณนะมีความหวังนะครับ อยากจะได้ความโชคดีนะครับ อยากจะได้โชคลาภในเรื่องของการเงิน ซึ่งก็บอกได้เลยว่ามีโอกาสมาแล้วนะครับนะไพ่ The Star ขึ้นมานะครับ รวมถึงมี Queen of Pentacles ขึ้นมาอีกนะครับ การเงินของคุณนั้นกำลังมาในทิศทางที่ดีแล้วครับ อาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณด้วยซ้ำนะครับ และมีลาภ ลาภลอยนะ มีลาภลอยเข้ามาหาคุณด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามพี่หมออุ่ยนะครับ TAROTมาแล้ว กดถูกใจหัวใจกดแชร์ให้ด้วยครับ